วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีสมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกครบเจ็ดร้อยปีณวัดพนัญเชิงวรวิหารอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการนี้เสด็จขึ้นพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธปฏิมาพระประธานพระอุโบสถทรงศีลเมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังพระวิหารพระพุทธไตรรัตนนายกทรงประกอบพิธีสมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกครบเจ็ดร้อยปีทรงชักสายสูตรห่มผ้าทรงสะพักอักษรพระปรมาภิไธยวปรและอักษรพระนามาภิไธยสท พระพุทธไตรรัตนนายกครบเจ็ดร้อยปี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนถวายเป็นพุทธบูชาด้านขวาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนถวายเป็นพุทธบูชาด้านซ้ายแล้วทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธไตรรัตนนายก ทั้งนี้วัดพนัญเชิงวรวิหารได้จัดพิธีสมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกในช่วงเดือนเมษายนของทุกปีโดยปีนี้จัดขึ้นในโอกาสพระพุทธไตรรัตนนายกครบเจ็ดร้อยปีแล้วยังจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย พระพุทธไตรรัตนนายกหรือหลวงพ่อโตเดิมชื่อพระเจ้าพะแนงเชิงเป็นพระพุทธรูปโบราณคู่บ้านคู่เมืองกรุงศรีอยุธยามาแต่แรกสร้างกรุงเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด โดยเป็นพระพุทธรูปศิลปะอู่ทองปางมารวิชัยประทับนั่งขัดสมาธิราบขนาดหน้าตักกว้าง สิบสี่ เมตรองค์พระพุทธรูปสูงจากทับเกษตรถึงยอดพระรัศมี สิบเก้าจุดสาม เมตร ต่อมาปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะองค์พระพุทธรูปใหม่ทั้งองค์และพระราชทานนามว่าพระพุทธไตรรัตนนายกนอกจากนี้ยังเป็นที่เคารพนับถือในกลุ่มคนเชื้อสายจีนโดยเรียกกันว่าหลวงพ่อซำปอกงด้วย และต่อมาเสด็จออกจากพระวิหารพระพุทธไตรรัตนนายกไปยังพระอุโบสถทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสมทบทุนบูรณะพระอารามในการจัดงานสมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกครบเจ็ดร้อยปี วัดพนัญเชิงวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหารสังกัดมหานิกายเป็นวัดที่มีมาแต่โบราณตามหนังสือพงศาวดารกล่าวว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งสร้างขึ้นราวปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนพระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยา ยี่สิบหก ปีและพระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระนางเชิงภายในวัดมีเสนาสนะและศาสนวัตถุที่สำคัญสำคัญอาทิพระวิหารประดิษฐานพระพุทธไตรรัตนนายกตามผนังทั้งสี่ด้านเจาะช่องเป็นซุ้มไว้พระพุทธรูปปางต่างๆและพระพิมพ์จำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์เท่ากับจำนวนพระธรรมขันธ์ตามความเชื่อในพระพุทธศาสนาพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญสามองค์ประกอบด้วยองค์กลางพระพุทธรูปปูนปั้นสมัยอยุธยาองค์ซ้ายพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยทำจากทองสำริดมีสีทองอร่ามใส องค์ขวาพระพุทธรูปนาคพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ปัจจุบันวัดพนัญเชิงวรวิหารมีพระธรรมรัตนมงคล แววกตะสาโรเป็นเจ้าอาวาสวัดและมีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษากว่าเจ็ดสิบรูป ในการนี้ทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยบนแผ่นศิลาเสร็จแล้วพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระธรรมรัตนมงคลแววกตะสาโรเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหารถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและถวายของที่ระลึกประกอบด้วยพระพุทธไตรรัตนนายกทองเหลืองปิดทองเหรียญพระพุทธไตรรัตนนายกทองคำและหนังสือประวัติวัดพนัญเชิงวรวิหารพระนครศรีอยุธยา โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลพระนางสร้อยดอกหมากทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะพระนางสร้อยดอกหมากซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนสร้างศาลพระนางสร้อยดอกหมากขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงพระนางสร้อยดอกหมากพระอัครมเหสีของพระเจ้าสายน้ำผึ้ง จากนั้นทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะเทพเจ้ากวนอูทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชศรัทธาและทรงเลื่อมใสในพุทธศาสนาโดยได้เสด็จพระราชดำเนินมายังวัดพนัญเชิงวรวิหารในโอกาสสำคัญต่างๆโดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงนมัสการพระพุทธไตรรัตนนายกกับถวายปัจจัยสำหรับใช้บำรุงบูรณะวัดรวมทั้งถวายเวชภัณฑ์แด่พระสงฆ์ และเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเชิญพระอุณาโลมขึ้นประดิษฐานที่พระนาลาดพระพุทธไตรรัตนนายกด้วย